หน้าบ้านตรงเนี้ยครับ
มึงไปแทงนี้ขายยาฟรีอะ
ใช่แถวนี้ไม่เก็บสวยนะครับ
ตอนตอนนี้ไม่มีเก็บสวยนะครับคุณมะม่วง
ไม่รู้ค่ะ
ยังไงครับหืม
ต้องคุณ
ขอบมากครับวิไลวานขอบคุณสำหรับสี่เดือน
พี่คุยเลยครับ
ต้องต้อง
นี้ขอบมากครับขอบมากครับ
ต้องต้องจ่ายสวยนะครับถ่ายตรงเนี้ยครับ
ขอบสี่เดือนนี้
จ่ายเป็นอะไรอะ
แม่ให้มีแฟนนะย่าง
จ่ายจ่ายเป็นหัวใจอะครับส่งมาให้ผมได้ไหมครับ
โอ้แม่งนะ
แม่ให้มีแฟนนะย่าง
แม่แม่ให้มีแฟนหรือยังครับ
ยัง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 ไม่สะดวกตอนนี้
ยังยังไม่สะดวกหรือมีมีอยู่แล้วหรือเปล่า
อันนี้ใครนะชื่ออะไรนะมะม่วงเหรอ
ชื่อมะม่วงใช่
อยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ฮะ
อยู่แก๊งอะไรอ่ะ
เดอะเดอะริปเปอร์
เดลิเปอร์อู้
เอ้า
เอางี้ตรงนี้ผมเก็บสวยคุณมาขายผิดที่แล้วเอาจริงๆอ่ะอย่าง
โอ้
ใช่ครับใช่ใช่ตรงเนี้ย
นั้น คุณต้องทำตามที่ผมหนึ่งอย่างเว้ย
นี่นะข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังจอดเลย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 จอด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 
เออเนี่ยจอดเลยจอดเลย เออมันมันมันยังไม่ขายอ่ะมันขายมันชัดละ
ไอ้เต๋ย เอฟซีมึงเลย
นั่นแหละอย่างนั้นอ่ะคุณต้องมาเป็นแฟนน้องผมหนึ่งเดือนครับก็คือโชค
จัดการ
ถ้าหลังจากนั้นคุณก็ว่ากันหนึ่งเดือนครับคุณแลกเบอร์กันเลย
ฮะ
คุณรับผิดชอบคุณมาขายในถิ่นผม โอเคไหมครับเป็นแฟนหนึ่งเดือน
เดี๋ยว
ไม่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 เดี๋ยวครับคุณมาขายผิดที่แล้วเอาจริง
เบอร์เก้าศูนย์สองสองแปดสองครับ
ลอง
เมมครับเมมเดี๋ยวนี้แล้วส่งข้อความไปครับ
เก้าศูนย์สองสองแปดสอง นี่เบอร์โทรศัพท์ เก้าศูนย์สองสองแปดสองทักมาด้วยครับ
อันนี้คือสวยเลยเนี่ย
คือคือ
ใช่ ไม่คุณต้องทำตามที่ผมสั่งเว้ยคุณจะ
คือต้องทำ
เก้าศูนย์สองสองแปดสองทักมาด้วยครับทักมาด้วย
ทำหรือไม่ทำ
ทักด้วยนะครับ
เก้าศูนย์สองสองแปดสองครับทักมาด้วยครับ
ทักด้วยนะครับเข้าใจไหม
หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือน
ใช่ครับใช่
ฟิลแฟนนะครับ
ต้องคุยต้องคุยต้อง feel แฟนต้องคุยต้องแบบบอกรักบอกจุ๊บมั่วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ แต่ทักไปยังครับทักไปยังทักไปยัง
ไปไปไปได้ยัง
<laughs> ไปได้
ทักไปก่อนครับคุณทักก่อนเพื่อยืนยันครับว่าคุณ
ทักทักหรือยังครับ
ทักยังครับ
เม
เดี๋ยว
ทักยัง
มจริงๆ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยโชคไอ้สัตว์
คุณเมมยัง
โอ้กูคิดว่า
ไปได้ยังอ่ะ
ได้ครับได้ได้แต่คุณต้อง feel แฟนนะคุณจำไว้นะ
ไอ้เชี่ยบ๊อบไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมจะให้น้องผมติดต่อคุณไปอีกทีหนึ่ง
ขายยาดีนะครับระวังระวังจุงระวังโจรนะครับเจอกันครับไอ้เหี้ยใครให้เบอร์กูไปไอ้สัตว์
แหม ร้องไอเชี่ยบ๊อบแต่ก็แบบขายยาดีๆนะครับแหมไอสัตว์
ใครให้เบอร์กูไป
ไอยิ้มไอสัตว์
ไอ้เหี้ย